จริงครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายครับ Let Loose นะครับทุกคน
อันเนี้ยได้เยเยเยจริงแล้วทุกคน
เราออกมาเต้นกันนะฮะ
แค่นี้
เฮ้ยความหล่อมันติดอยู่อะมองดีๆครับ
โอเคครับพร้อมแล้วไปต่อกันเลย
เย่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  เย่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  ก็ยังไม่ใช่แฟน อ้าว
ยังเป็นได้แค่แฟน
อ้าว
เมื่อไรจะได้เป็นแฟนของเธอ
เอยโย PROXIE ขอบคุณนะที่ชอบเป็นห่วงจะไปไหนไอฉันก็ห่วง
แต่ว่าบางครั้งก็มีแอบห่วงแกล้งเธอ บอกว่าฉันเป็นเพื่อนพิเศษแต่ในวันนี้อยากขออัปเกรดพอเป็นไปได้ไหมเธอ เบลอมากคงจะเป็นเพราะว่าฉันชอบเธอมากรู้ไหมว่าตอนนี้มันทำตัวยาก ก็ไม่รู้เหมือนกัน สถานะยังเบลอเบลอแต่ภาพเธอมันชัดเลยว่าไง ความลับหรือว่าความลับรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอเบลอแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ
จากอะไรจ๊ะ
จากเพื่อนเป็นแฟนเลยป่ะ
ที่เรานั้นโคตรสนิทมันมากไปนิดหรือกำลังดี จะถามให้ชัดๆไปหรือไว้ติดตามตอนต่อไปดีอะ
ความรักมันไม่ต้องใช้ความคิดและบางครั้งก็เป็นเพราะความใกล้ชิดใหญ่ความรักกลายเป็นความรักให้ที่รักแค่บอกสักนิด เบลอมากคงจะเป็นเพราะว่าฉันก็ชอบเธอมากรู้ไหมว่าตอนนี้มันทำตัวยาก <laughs>
ก็ไม่รู้เราเป็นอะไรกัน
สถานะยังเบลอเบลอแต่ภาพเธอมันชัดเลยชัดมากครับมันคือความรักหรือว่าความลับรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอเบลอแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ ก็ยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่ friend เมื่อไรจะได้เป็นแฟนของเธอ สถานะยังเบลอแต่ภาพเธอมันชัดไหม มันความรักหรือว่าความลับดูใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ จากเพื่อนเป็นแฟนหรือเปล่าโอ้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  โอ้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 
แค่เธอยอมรับแค่เธอยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ จากเพื่อนเป็นแฟนเลยป่ะ